อ่าผมจะมาทำ halftone นะครับ แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู โอเค เปิดไฟล์มาต้อง พี เอ็น จี ก็ได้ JPEG ก็ได้ แต่ยังไงก็ต้องใส่ background ดำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำลงเสื้อสีดำนะครับ เปิด layer มา ใส่พื้นดำ โอเค ดำละ รวม layer ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ได้มาละตัวนี้ คลิก คลิกตรงนี้นะครับ duplicate มา ชื่ออะไรก็ช่าง โอเคมาอีกอันหนึ่ง ได้มาสองอันละ ไอตัวนี้ตัว duplicate เราจะทำให้มันเป็น halftone ขั้นแรกก็คือ ไปที่ที่ไหนวะอ๋อโหมด grayscale โอเคมันจะกลายเป็นขาวดำแล้วก็โหมดอีกที่หนึ่ง bitmap สามร้อยต่อนิ้ว halftone screen ตรงนี้นะ โอเค ไม่เท่าไหร่ องศาเท่าไหร่ตัวเนี้ยตรงเนี้ย ปกติก็สามแปด สี่สิบกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ โอเคสี่สิบสามองศาสามสิบปึ๊บ ได้มาละ อ่า เห็นไหม เป็นเม็ดละ ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเราลากไปวางกับงานตัวนี้ งานต้นฉบับของเรา กด Control กับ Shift ลากไปเลยปึ๊บ อ้าว ไม่ไป เดี๋ยวเอามาเอาใหม่อ๋อ เปลี่ยนโหมดก่อน <laughs> โหมด ไปกลับไปที่ grayscale อีกที่หนึ่ง โอเค อ่า Control กับ Shift ลากไปเลยวางปุ๊บ มันจะพอดีเลย ไอ้นี่ไม่เอาละ ปิดไปเลย no ได้งานมาละ โอเค สังเกตจะมีสอง layer ละ layer เมื่อกี้กับ layer สีต้นฉบับ อ่า ซูมดูกัน จะเป็นเม็ดแบบนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาสีดำออก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงเสื้อดำ เราจะไม่เอาสีดำนะครับ เลือก select color เลยกดที่สีดำอ๋อสีดำนี่เราไม่เอา delete ไปเลยปึ๊บ selection ออก ตอนนี้เราได้อะไร เราได้จุดสีขาว โอ้ ไม่เห็น ใส่ background ดำเพิ่มก่อน อ่า เราได้เม็ดสีขาวตัวนี้มาละ เราทำไงกับเม็ดตัวนี้ เราก็คือ selection กด control แล้วมาคลิกที่ layer นี้นะครับ มันก็จะ select สีขาว แล้วก็มาเลือก layer งาน ตัวนี้ copy Control J ก็ได้ ง่ายๆ ปึ๊บ ได้มาอีก layer ละ นี่เป็น layer สี โอเค มันจะมืดกว่างานจริงเวลาเราใส่ halftone เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับสีเพิ่ม สีเพิ่มปรับยังไง ปรับตรงนี้ครับ เอาอะไรดี เอา hue โอเค ได้มาละ เพิ่มความสด เพิ่มความสว่าง โอเค โอ้ background มันติดไปด้วย อย่าลืม เราต้องมาคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ให้มันเป็น clipping mask มันก็จะทำงานเฉพาะ layer ตัวนี้ เห็นไหม มีลูกศรขึ้นมา ปึ๊บ เทียบกับงานจริง โอ้ งานจริงยังสว่างกว่า งานตัวนี้มืด ปรับอีก ใน property property เนี่ย มันจะมีขึ้นมาแล้วก็ปรับสดขึ้น สว่างขึ้น ถ้ามันยังดูไม่ดีเอาเพิ่ม เพิ่มเลเวลอีกอัน โอเค ปรับด้านขวามาให้มันสว่าง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก นี่เหมือนต้นฉบับไหม ไม่เหมือน <laughs> มืดกว่าไปนิดนึง เอาไม่เป็นไร เพิ่มใหม่ ไอ้ตัวนี้เพิ่ม เพิ่มความสว่างตรงนี้อีกหน่อย ความสดอีก โอ้ สดมากไปมันเหลืองแล้ว อันนี้มันจะอมชมพูใช่ไหม อ่ะ แต่ซูมออกแล้วไม่ ไม่ค่อยเหลือง โอเค เอาละผม แค่นี้ผมก็ได้ละ ปิด layer ตัวนี้แล้วก็ไปเลย พี เอ็น จี พี เอ็น จี ชื่ออะไรก็ได้ เซฟไปเลย โอ้ งานตรึม นั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้ไปพิมพ์ DTF จบครับผม สวัสดีครับ